ฮัลโหลค่ะพอดีอยากจะสอบถามเรื่อง food truck อะค่ะอยากลองปรึกษาดูว่าถ้าเราอยากจะแบบว่าทำ food truck อะต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋ออยากคุณลีน่าอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับ food truck ใช่ไหมครับแต่เอ๊ะผมเห็นนะว่าการทำ food truck เนี่ยตอนนี้ค่อนข้างแพร่หลายมากเลย ก็เลยอยากจะช่วยแนะนำคุณลีน่านะครับเกี่ยวกับการทำน่านน้ำสีครามร่วมด้วยนะครับ ซึ่งแบบถ้าเกิดคนที่จะเข้ามาในธุรกิจใหม่ๆเนี่ยควรจะต้องรู้จักกับสิ่งนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราต้องไปต่อสู้กับธุรกิจรูปแบบอื่นที่อาจจะแบบคล้ายเราหรือเขาเคยแข่งเขาเคยทำกันมาก่อนแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ค่อยโทรมาอีกรอบก็ได้นะครับถ้าคุณลีน่าสนใจนะครับ สวัสดีครับ
อืมงั้นโอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อืม
ฮัลโหล ลีน่าเหรอว่าไงจ๊ะ อืม ได้สิฉันก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างนะ เธอสนใจจะทำธุรกิจนี้เหรอฉันว่าน่าสนใจมากเลยนะ หืมเธอควรที่จะโทรกลับไปเพื่อรับฟัง ข้อมูลเพิ่มนะ เพราะว่าเราจะต้องศึกษาข้อมูลอย่างจริงจัง ฉันเห็นด้วยกับเธอนะ ใช่ เพราะว่า น่านน้ำสีครามเธอเองก็ไม่มีความรู้มาก่อน ฉันแนะนำเลยว่าเธอต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ฉันสนับสนุนเธอเต็มที่จ้ะ ใช่จ้ะ เพราะฉันได้ยินมาว่ามีรูปแบบธุรกิจใหม่ที่น่าสนใจ ใช่ ใช่จ้ะ โอเคนะ ตืด
ฮัลโหลค่ะพอดีอยากจะสอบถามเรื่อง Food Truck อะค่ะ
อ๋อคุณลีน่าเหรอครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับทฤษฎีน่านน้ำสีครามนะครับ เวลาเราเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ย เราก็อยากไปซ้ำกับคู่แข่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สร้างธุรกิจด้วยวิธีของเราซึ่งจะใช้4ข้อนี้ในการช่วยนะครับ ข้อแรกเนี่ยคือการ ยกเลิกนะครับหรือที่เรียกว่า eliminate นะครับ อย่างที่2นะครับการลดนะครับก็คือ reduce นะครับและอย่างที่3คือการเพิ่ม rise นะครับ และอย่างสุดท้ายคือการสร้างนะครับหรือ create นะครับ ซึ่งมาถึงในช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอสมมุติธุรกิจนะครับสมมุติคุณลีน่าอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับ Food Truck รถสุกี้นะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับเราการยกเลิกเนี่ย เราสามารถที่จะ ยกเลิก น้ำจิ้มบางอย่างที่คนหมดความนิยมไปแล้วนะครับ เพราะว่าต่อให้เราทำน้ำจิ้มสุกี้รสชาตินั้น ลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้ต้องการแล้ว อย่างที่สองนะครับการลด เราสามารถที่จะ ลดบางอย่างที่ลูกค้าไม่ต้องการลงไปนะครับในเมนูได้อย่างเช่นลูกค้าบางประเภทเขาอาจไม่ชอบกินผัก เราอาจจะแบบว่าลดเนื้อลดผักลง นะครับ อย่างที่สามนะครับการเพิ่มเราอาจจะเพิ่มเนื้อสัตว์เพิ่มเมนู เพิ่มจำนวนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งหากกระทำแบบนี้แล้วเนี่ย ก็จะ เป็นการชูจุดยืนของเราด้วยนะครับมีทำให้จุดแข็งเราเพิ่มขึ้นด้วย และอย่างสุดท้ายนะครับการสร้างนะครับ ก็คือเวลาเราสร้างอะไรใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องสร้างให้มันแตกต่างกับ ในอุตสาหกรรมนี้นะครับ เพื่อที่จะว่าเราจะได้แบบว่าไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นนะครับเพราะถ้าเกิดเราแข่งกับคนอื่นเนี่ยเราก็ ลำบากตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อันนี้คุณลีน่าพอเข้าใจบ้างไหมครับ อ๋อขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ